เรามาถึงข้อที่2แล้วนะครับ ข้อนี้เขาให้เราทำการเขียนแผนภูมิแท่งจากข้อมูลที่กำหนด ข้อมูลที่กำหนดหมายถึงตารางอันนี้นี่เองครับ นะฮะ มีชื่อตารางด้วยนะครับ ว่า จำนวนเงิน ที่เด็กหญิงชูใจออมตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ อันนี้ก็คือข้อมูลของตารางอันนี้นะครับ เราจะเอาไปทำเป็นกราฟแท่งนะครับ เพราะว่าโจทย์ระบุนะ ไม่ได้คิดเอาเองนะครับ ทีนี้เราจะต้องดูอะไรบ้างในการทำกราฟแท่งหนึ่งก็คือเราจะต้องรู้ว่า 1 กราฟนี้มันชื่ออะไร เพราะเราจะต้องไปเขียนในชื่อกราฟนะครับ อย่างที่2ก็คือกราฟมีข้อมูลตัวเลขอะไรบ้างนะครับ เพราะกราฟแท่งมันจะต้องเขียนเป็นความสูงนะครับ ตรงนี้จะเป็นลักษณะของแกนตั้งนะครับ แกนตั้งก็คือแกน y เนาะ ที่จะบอกระดับความสูง 1 2 3 4 5 6 7 ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ทีนี้ในส่วนของแกนตั้งตรงนี้เราจะต้องดูว่า ตัวสูงสุดต่ำสุดมันสักเท่าไหร่นะครับ เพื่อที่จะได้ประมาณได้อย่างตรงนี้เห็นเป็น 15 คือเยอะที่สุดใช่ไหม เราจะได้ประมาณได้ว่าข้างบนสุดเนี่ยมันจะอยู่ที่ 15 แต่โดยปกติแล้วเราอาจจะเขียนให้มันเลยไปนะครับ อาจจะเป็นสัก 20 อะไรก็ได้นะครับ แล้วน้อยที่สุดเราเห็นเป็น 9 เราอาจจะเริ่มที่ 0 อะไรก็ได้นะครับ เพื่อให้ 15 กับ 9 เนี่ยสามารถที่จะเขียนลงไปที่อยู่ในช่องนี้ได้นะครับ ไม่ใช่ไปเขียนความสูงเพียงแค่ 10 นะครับ แล้วกราฟมันทะลุไปที่ 15 แสดงว่ามันสูงกว่าอย่างเงี้ย มันจะเขียนไม่ได้ ส่วนฝั่งนี้ก็คือ แกน x นะฮะ แกนนอนนะครับ ซึ่งโดยปกติเราจะใช้แกนของเวลานะ แกนของเวลา วันที่เวลาอะไรต่างๆจะใช้นี้ อันนี้ก็วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ โอเคไหม แกนตั้งเป็นแกนของ ค่าความ ค่าของตัวเลขอะนะ ที่นี้ก็คือเป็นจำนวนเงินของชูใจที่ออมได้ นะครับ จุดสังเกตนะครับ 1 ก็คือแกนนอนจะเป็นแกนเวลาเนาะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของวันที่เวลา แกนตั้งเป็นเรื่องของระดับความสูงก็คือจะต้องเป็นตัวเลข เวลาจะทำก็คือดูค่ามากกว่าน้อยกว่า ไม่ใช่มากกว่าน้อยกว่าสิ มากที่สุดน้อยที่สุดนะครับ ว่าเท่าไหร่เพื่อที่จะได้เอามาเขียนในสเกลได้ นะครับ จากนั้นเราเอามาเขียนเป็นกราฟเห็นไหมครับ เราจะได้ว่าวันจันทร์ อังคารพุธพฤหัสศุกร์ นะครับ ชื่อของกราฟก็คือชื่อของตารางข้างบนนั่นเองครับจำนวนเงินที่เด็กหญิงชูใจออมตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แต่ละวันนะฮะสังเกตว่ากราฟเนี่ยเราสามารถทำเป็นแท่งสีคนละแท่งได้เพราะว่ามันเป็นการเปรียบเทียบกันในแต่ละวัน ถ้าเป็นเรื่องเดียวกันต้องใช้สีเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นเรื่อง ความแตกต่างกันเป็นการเปรียบเทียบของแต่ละวันก็ใช้คนละแท่งสีได้ วันจันทร์เท่าไหร่นะครับ เราใส่ความสูงให้เท่ากับ ข้อมูลตามตาราง วันจันทร์เท่ากับ 10 ใช่ไหมครับ เราก็ใส่เข้าไป 10 8 นี่ครับ 9 10 11 12 เห็นไหม มันขีดละ 1 นะครับ ฉะนั้นตรงนี้คือ 10 พวกเราอาจจะเปลี่ยนสเกลก็ได้นะครับ เปลี่ยนสเกลเป็น 5 10 15 20 ก็ได้ครับ อันนี้แล้วแต่สะดวกนะครับ ใส่ให้ครบ เราอาจจะใส่ตัวเลขไว้ข้างบนนี้ก็ได้นะครับ วันที่อันนี้เท่ากับ 10 อะไรอย่างเงี้ยครับ ใส่เข้าไปได้ครับ 14 ใส่เข้าไปได้ หรือจะแสดงไว้แค่นี้ก็ได้ ข้อมูลจะต้องครบถ้วนสมบูรณ์ก็คือ 1 นะครับ มีชื่อของแผนภูมินะครับ 2 บอกให้เราทราบว่าแผนภูมินะครับ ตัวเลขตัวนี้คืออะไร อันนี้คือเลขของจำนวนเงินนะครับ และทางด้านแกนนอนนี้คืออะไร ก็คือวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับ เป็นวัน โอเคไหม เขียนแท่งกราฟแต่ละแท่งด้วยความสูงตามตารางที่ระบุเอาไว้นะครับ ตามที่ตารางระบุเอาไว้วันจันทร์ 10 วันอังคาร 14 เห็นไหม วันพุธ 15 เนี่ย 12 13 14 15 เห็นไหมครับ วันพฤหัส 9 แล้วก็วันศุกร์ 13 เขียนให้ได้ตามนั้นเลยครับ จากนั้นนะครับ เรื่องของสีนะฮะ ดูเรื่องของสีเราสามารถที่จะให้สีแตกต่างกันได้ เพราะว่าเป็นการเปรียบเทียบ การเก็บออมของชูใจในแต่ละวัน ถ้าเปรียบเทียบเราสามารถเปลี่ยนสีได้ แต่ถ้ามันเรื่องเดียวกันจะต้องใส่สีเดียวกันนะครับ เหลืองก็เหลืองทั้งหมด ส้มก็ส้มทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีแค่นี้เองครับ สำหรับในส่วนของการทำแผนภูมิแท่งจากข้อมูลนะครับ ไม่ได้ยากเกินไปนะครับ ลองทำดูนะครับ ลองวาดดูด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับผม